Every time I come, a nigga gotta set it, then I gotta go, and then I gotta get it, then I gotta blow, and then I gotta shut it. Any little thing a nigga think that he be doing, cause it doesn't matter, cause I'm gonna
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับผม ก่อนอื่นครับ เราต้องหมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับผม เป็นตัวดึงเบรกนะครับตัวนี้ ตัวนี้ครับผม เสร็จแล้วครับก็ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ในการหมุนออก ครับ เราจะมาใส่นะครับ เป็น ตัวนี้นะครับผม ครับ เป็นมือมือลิงตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ สีน้ำเงิน เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับก็ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ เป็นตัวมาร์คของมันนะครับ ตัวเดิม แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตั้งเลยครับผม ว่าจะเอาเท่าไหร่นะครับ มือเบรก พอระยะเบรกนะครับ สมมติตัวนี้นะ แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ในการยึด ข้างบนนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ที่นี่เลยครับผม นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ มันจะแน่นครับ ผมจะใช้คีมนะครับ ในการจับตัวนี้ตัวหนึ่ง ก็หมุนเข้าไปได้เลย ครับ ประมาณนี้ครับผม ก็เบรกนะครับ นะครับ ก็โอเคครับ ตัวนี้ครับผมนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับผม แล้วก็เมื่อกี้ผมลืมนะครับ จะมีใช้ประแจนะครับผม ครับประแจตัวนี้นะครับ ของผมจะเป็นเบอร์ห้านะครับ เพื่อเราเอาจะหมุนตัวนี้นะครับผม เนี่ยหมุนตัวนี้ครับให้แน่นเลย เพื่อกันให้ตัวนี้มันหลุดนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับผม เอาละครับ อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนมือลิงตัวเบรกหลังกันเลยนะครับ แต่มือลิงเบรกหลังของผมนะครับ ได้ทำการปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็คือของเดิมจะเป็นอยู่ด้านล่างเนาะ แต่ผมสลับอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ส่วนตัว เหล็กดึงเบรกนะครับ อาจจะได้ดัดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ตรงนะครับผม เราก็จะใช้ประแจเบอร์สิบนะครับ ขันตรงน็อตเบอร์สิบที่ยึดกับมือลิงเบรกหลังนะครับ แล้วเราก็จะนำตัวใหม่ไปใส่แทนนะครับ พอถอดออกมาเสร็จนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ตัวเบรกหลังนะครับ เราอาจจะได้ใช้ค้อนหน่อยนะครับ เพื่อตอกให้มันออกมาได้ง่ายขึ้นนะครับ พอถอดออกมาเสร็จนะครับ แล้วก็จะใส่มือลิงตัวใหม่นะครับ ตอนใส่มือลิงครับ เราก็แกะระยะเบรกด้วยนะครับ สำหรับมือลิงตัวใหม่ที่เราเปลี่ยนนะครับ อาจจะได้ดัดเหล็กนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าองศาการโค้งหรือว่าการงอไม่เท่ากันนะครับ พอเราตั้งระยะเบรกเสร็จนะครับ เราก็จะใช้น็อตยึด ด้านหลังมือลิงอีกทีนะครับ โดยเราจะใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ การเปลี่ยนมือเบรกหน้าหลังหรือมือลิงนะครับ ของดรีมร้อยยี่สิบห้านะครับ ถ้าน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ คนไหนสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ